สวัสดีครับพบกับเราช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม ป๊าดมาดูชุดโอบบุญนะครับผมอย่างจ๊าบ <laughs> โอ้โห มีการเว้าพุงด้วยนะครับผมโอ้โหชุดอะไรเอ่ย <laughs> คิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะครับผมชุดนอน ชุดนอน ชุดนอนโอบบุญ <laughs> โอ้โหเซ็กซี่เซ็กซี่มากโอบบุญโอ้โห ผู้ชายเซ็กซี่จังเลยนะครับผม ปะโทปะโทชุดอะไรของเขาเนี่ย ชุดอะไรของเขาเนี่ยโอ้โห ชุดราตรีหรือเปล่าโอบุญ <laughs> ฮะโอบุญ โอบุญชุดราตรีหรือเปล่าลูกปะโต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  โอ้โหโอ้โหโอ้โห ช้างหรืออะไรครับเนี่ยโอ้โห ช้างหรือลิง <laughs> ช้างหรือลิงครับเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ปัดโทปัดโทชุดอย่างน้อนี่เนาะชุดกันเปื้อนหรือเปล่า <laughs> ชุดกันเปื้อนหรือชุดชุดผ้าอ้อมลูกโอ้โหชุดผ้าอ้อมแน่นอนเลยอย่างเงี้ย โอ้โหชุดผ้าอ้อมเด็กน้อยแน่นอนเลยเนี่ยโอ้ยชุดผ้าอ้อมเด็กน้อยแน่นอนเลยเนี่ย <laughs> โอ้หล่อคักเลยบักลาโอ้โหคุณหนู คุณหนูโอบโอ้คุณหนูโอบ <laughs> โอ้โอ้โอ้คนหนูโอบไอ้คุณหนูโอบ ป้าโทรมารอคักแต่คุณหนูโอบ ว่าคุณหนูโอบกินอะไรกิน วิตามินซีจากพี่อ้ำแล้วคุณหนูโอบปะโทปะโท โอ้โอ้โอ้อร่อยโอ้อร่อย อร่อยครับอร่อยมากเลยครับคุณหนูอบครับอู้อร่อยมากเลยครับ <laughs> โอ้ย <laughs> คุณหนูอบเลยคุณหนูอบโอ้ชุดผ้าอ้อมยากล่อเลยตอนนี้เอ้ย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  โอ้ โอ้ลายลายสวยด้วยอบบุญ อบบุญลายสวยด้วยลูกโอ้โหลายสวยด้วย <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะลายสวยด้วยไอ้ยะลายสวยด้วย ปาโทเปิดพุง <laughs> ชุดเปิดพุง <laughs> โอ้เปิดพุงสโลงเลยนะอบเนาะ เปิดพุงสโลงเลยนะอบเนาะปาโท โอ้โหหล่อๆแต่เช้าเลยครับอบบุญ อร่อยไหมลูกโอ้อร่อยไหมลูกโอ้แซ่บคักเลย <coughs> แซ่บมากเลยมามาลูกมามาลูกมา มาลูกมา มาอบมา มาเร็วมาเร็วอบเร็วเร็วมาอบเร็วอู้อู้อู้ <laughs> มาอบมาโอ้ อะไรจะรอขนาดนี้อบอุยะหนึ่งตองตับอันหนึ่งตองตับ <laughs> อันหนึ่งตองตับอันหนึ่งตองตับ อืมชุดโชว์ชุดโชว์ผ้าอ้อม <laughs> ไอ้ยะไอ้ยะชุดโชว์ผ้าอ้อมอะดึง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  โอ้ชุดโชว์ผ้าอ้อมอะดึงอะดึง <laughs> ดึงดึงดึงเอ้ยออกไปออก อู้อู้อู้ดึงอู้ดึงอู้ดึง อู้ขาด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 อบขาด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  ขาดอบขาดขาดขาด โอ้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 ชุดจะแตกแล้วชุดจะแตกแล้วชุดจะระเบิดแล้ว เอาเข้าปากนะโอบบุญ ชอบกัดเสื้อเสื้อใหม่หอม อ่าเสื้อใหม่จะหอมนะครับโอบบุญชอบกัดนะครับ โอ้นี่ชอบกัดปากเอาเข้าไปในปากแล้วก็กัดนะครับผม อืมหอมชุดใหม่หอมชุดใหม่หรือเปล่า <laughs> หอมชุดใหม่แล้วโอบบุญโอ้โหขาดแล้วเรียบร้อย ขาดแล้วเรียบร้อยชุดพ่ออ้อมของเราโอ้ยชุดแตกแล้ว ชุดแตกแล้วชุดไม่ทนโอบแล้วขาดแล้วเรียบร้อย โอ้โหกระจุยกระจายแล้วตอนนี้ <laughs> กระจุยกระจายแล้วตอนนี้ชุดระเบิดแล้วโอบโอ้โหโอ้โหชุดระเบิดแล้วตอนนี้ โอ้โห นี่หมดแล้วกลายเป็นโอ้โหผ้าพันคอ กัปตันอเมริกาแล้วโอบ <laughs> เออเออเออกลายเป็นชุดกัปตันอเมริกาแล้วโอบโอ้โหโอ้โหโอ้โหหมุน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  หมุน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  โอ้ยหาดหมดแล้วขาดหมดแล้วอุ้ยชุดนี้ เป็นชุดหรือผ้ากันเปื้อนเลย <laughs> ผ้ากันเปื้อนใช่ไหมแบบนี้เออใช่ใช่ลืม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 โอ้ยลืมคิดเลยน่าจะเป็นผ้ากันเปื้อน <laughs> มาจะเป็นผ้ากันเปื้อนตอนนี้โอ้โหหลุดหมดแล้วนี่เอาไปเวี่ยงเล่นแล้วโอ้บุญหมุนติ้วติ้ว หมุนติ้วติ้วแล้วโอ้บุญอุยะอุยะอุยะหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วหมุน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  โอ้โหชุดแตกภายในสี่นาทีโอ้โหใส่ชุดหล่อ โอ้โหใส่ผ้ากันเปื้อนหล่อ เนี่ยชอบกินชอบกินเดี๋ยวโอบโอบปะปะปะ อ่ารอได้สี่นาที <laughs> เอ้ยรอได้สี่นาทีวะโอบ โอบรอได้สี่นาทีแล้วลูก เอาไปเอาหมุนหมุนเอาเล่นเลย <laughs> เอ้ยขาดแล้วเล่นต่อเลยลูก อู้ขาดแล้วเล่นต่อเลยลูกอุ้ยอย่าอย่าอย่าขาดแล้วเล่นต่อเลยลูก <laughs> นี่ขาดแล้วเล่นต่อเลยครับโอบโอ้ยโอบไปโอบ โอบยาวเข้าปากลูก หมุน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 ยาวเข้าปากลูก หมุนหมุนไปแล้วหมุนไปแล้วโอบบุญหมุนหมุนหมุน หมุนหมุน <laughs> เออดึงเล่นแล้วโอบบุญ อืม อืมชอบดึงเล่นนะโอบบุญลูก กินไม่ได้ลูก กิน วิตามินซีดีกว่าลูก <laughs> เนาะอบเนาะ กินวิตามินซีดีกว่าเนาะอบเนาะโอบคนรอ อืมกินวิตามินซีกินกล้วยกินมันแก้วดีกว่าลูก <laughs> เสื้อไม่ต้องกินลูกเสื้อไม่ต้องกินลูกเหงื่อ มาแล้วมาแล้วว้ายหนุ่มหล่อสี่นาที หนุ่มหล่อสี่นาทีดูแววตาเขา แววตาอ่อนช้อยอ่อนโยน อ่อนช้อยอ่อนโยนมากดูจับมือพ่อแล้วจับมือพ่อแล้วจับมือพ่อไปไหน จับมือพ่อไปไหนลูก โอ้ยดูชั้น โอ้โหหนึ่งชั้นสองชั้นสามชั้น สี่ชั้นโอ้โหสี่ชั้นเลยโอบบุญ จะเอากี่ชั้นดีลูก <laughs> จะเอากี่ชั้นดีลูกโอบฮะโอบบุญ โอบบุญลูกจะเอากี่ชั้นดีลูก <laughs> โอ้เป็นชั้นๆเลย ไปแล้วไปแล้วไปอ้อนแม่เขาแล้วไปอ้อนแม่เขาแล้ว โอ้ยอ้อนแม่ครับโอ้ย หนุ่มโอบหิวนม <laughs> โอ้นึกว่าไปไหนนึกว่าไปอ้อนแม่โอ้โหที่แท้หนุ่มโอบหิวนม โอ้โหหิวนมนี่เองปะโท ปะโท <laughs> เออทักไม่ได้เลยจะเอากี่ชั้นหิวนมเลยโอบบุญ โอ้โหหิวนมแล้วโอบบุญ หิวนมแล้วโอบบุญชื่นใจชื่นใจโอ้ ชื่นใจเลยบอกบักละ โอบบุญ ชื่นใจเลยลูกอู้ชื่นใจเลยครับโอบบุญ <laughs> เออ อ่านี่วายบักลาหิวนมแล้วบักลาหิวนมแล้ว กินนมก่อนครับบักลากินนมก่อนครับหิวนมแล้วครับ นี่ชื่นใจเลยกินเยอะๆลูกกินเยอะๆจะได้โตเร็วๆลูก <laughs> กินเยอะๆจะได้โตเร็วๆลูกอู้ชื่นใจชื่นใจ โอ้โหผู้บ่าวผู้บ่าวหิวนมแต่เช้าแต่ผู้บ่าวโอบ ผู้บ่าวโอบหิวนมแต่เช้าแต่ผู้บ่าวโอบโอ้ยผู้บ่าวหิวนมแล้ว <laughs> เออชื่นใจเลยโอบเฮ้ยชื่นใจเลยโอบ วาย วายวายชื่นใจเลยโอบผู้บ่าวหิวนมตัวนี้ผู้บ่าวหิวนมตัวนี้อุ้ยเดินตามแล้วเดินตามเดินตามมาแล้วเดินตามมาแล้ว เดินตามมาแล้วอย่า เบรก โอ้ยดูแววตาผู้บ่าวกินนม อู้ผู้บ่าวกินนมว้ายตา แววตา แววตา อู้อู้ อู้ดูแววตาเขา แววตาเขาดึงมือพ่อไปไหนลูก โอ้ดึงมือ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  เออมีการจับมือพ่อด้วย shake hand ฮัลโหล โอ้ยพ่อเล่นกับโอบหน่อยครับ ครับเดี๋ยวเล่นด้วยลูกเล่นด้วยลูก เล่นด้วยกันเล่นด้วยกันโอ้ยจับมือพ่อไว้ จับมือพ่อไว้เอื้อ <laughs> จับมือพ่อไว้เอื้ออุ้ยอุ้ยดึงมือไว้ดึงมือไว้ มีการดึงมือพ่อไปด้วยโอบบุญ โอ้โหโอบบุญตัวตันตัน <laughs> โอบบุญตัวตันตันดึงมือดึงมือพ่อ ชวนพ่อเล่นแล้วโอบบุญชวนพ่อเล่นบ่โอบบุญวาย ไม่ไปไหนหรอกพ่ออยู่นี่แหละลูก ไม่ไปไหนหรอกพ่ออยู่นี่แหละลูก ไปแล้วขาเลาะโอบบุญขาเลาะ โอบบุญขาเลาะไปแล้วโอบบุญขาเลาะ <laughs> โอบบุญขาเลาะ โอบบุญขาเลาะเอ้ย โอ้ยชุดสี่นาที <laughs> ชุดสี่นาทีตัวบักลานี่ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกับครอบครัวน้องโอบบุญด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม